ดังคำกล่าวกันที่ว่าการเป็นนักเตะกับการเป็นโค้ชนั้นมันใช้คนละศาสตร์กัน ดังนั้นการที่นักฟุตบอลคนหนึ่งจะแปลเปลี่ยนมาเป็นโค้ชนั้นมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆนะครับ หลายคนล้มหายไปจากความพยายามนั้นและหันไปเอาดีด้านอื่นถึงอย่างนั้นแม้จะมีอยู่เพียงหยิบมือ แต่อย่างน้อยๆมันก็มีคนที่ทำได้สำเร็จ เราได้เคยทำคลิปนักฟุตบอลระดับตำนานที่คุมทีมพังไม่เป็นท่ามาแล้วถึง2ครั้ง และวันนี้เราจะขอเปลี่ยนหัวข้อกันสักหน่อยเป็ดรวมเหล่านักเตะระดับตำนานที่พิสูจน์ตัวเองแล้วว่าพวกเขาเอาดีด้านนี้ได้จริงๆใน 11 โคตรแข้งสู่ยอดกุนซือถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลย คนที่ 1 ฟร๊านซ์ เบ็คเค่นบาวเออร์ เริ่มกันด้วยโคตรตำนานที่เพิ่งล่วงลับไปในปี 2024 กันก่อนเลยแล้วก็แล้วกันนะครับ เป็นทราบกันดีว่าตอนเป็นนักเตะไกเซอร์ฟรานซ์นั้นมีฝีเท้าฉกาจฉกรรจ์เพียงไหน เขาคือกองหลังไม่กี่คนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลที่คว้ารางวัลบอลลงดอร์มาได้ไม่ใช่แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่มากถึง 2 สมัย เท่านั้นยังไม่พอนะครับในฐานะนักเตะเบคเคนบาวเออร์ยังสามารถพาอินซีเหล็กคว้าแชมป์โลกมาครองได้ในปี 1974 ก่อนจะเลิกเล่นไปในปี 1983 และผันตัวกลายมาเป็นโค้ชให้ทีมชาติเยอรมันในปี 1984 ทันทีหลังจากเบคเคนบาวเออร์ครองโลกฟุตบอลในฐานะผู้เล่นสำหรับการเป็นโค้ชแดไกเซอร์ก็พาอินซีเหล็กครองโลกเช่นกันนะครับด้วยการพาเยอรมันตะวันตกเข้าชิงฟุตบอลโลก 2 สมัยติดทั้งในปี 1986 และในปี 1990 ก่อนจะคว้าแชมป์โลกมาได้ในปีนั้น คนที่ 2 คาร์โล อันเชล็อตติสำหรับชื่อนี้ในฐานะกุนซือเขาคือหนึ่งในกุนซือที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในยุคนี้ เขาสามารถคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกมาได้ถึง 4 ครั้งกับ 2 ทีมใน 3 ยุคสมัยทั้งกับเอซีมิลานและเรอัลมาดริด เราเห็นภาพอันเชล็อตติคุมทีมมาอย่างยาวนานจนบางคนอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่าเขาเองก็เป็นนักเตะระดับตำนานเหมือนกัน ในยุค 80 ดอนคาร์โลคือโค้ชนักเตะระดับตำนานของทั้งปาม่าโรม่าและเอซีมิลานเขาประสบความสำเร็จมากมายกับทั้งมิลานและโรม่าโดยเฉพาะกับปีศาจแดงดำที่อันเช่สามารถคว้ามาได้ครบทุกถ้วยกันเลยทีเดียว คนที่ 3 ซีเนดีน ซีดาน สำหรับชื่อนี้เราไม่จำเป็นต้องพูดอะไรให้มากความด้วยซ้ำทั้งในสมัยที่เจ้าตัวนั้นเป็นนักเตะและกุนซือเขาคือชายผู้อยู่ในจุดสูงสุดอย่างแท้จริงในฐานะนักเตะเขาคว้าแชมป์มากมายตลอดอาชีพทั้งกับเรอัลมาดริดยูเวนตุสรวมไปถึงทีมชาติฝรั่งเศส แต่ไม่นับที่แกไปหม่งมาเตราซี่นะครับ <laughs> แถมด้วยรางวัลส่วนตัวอีกมากมายโดยเฉพาะบัลลงดอร์ในปี 1998 ส่วนในฐานะโค้ชนั้นฝีมือของซีดานเป็นที่ประจักษ์กันดีด้วยการพาเรอัลมาดริดคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีก 3 สมัยรวดในฤดูกาล 2015-2018 ลาลิก้า 2 สมัยและบอลถ้วยอีกมากมาย คนที่ 4 ดิดิเย่ร์ เดชองด้วยความที่อยู่ร่วมกับซีดานมาอย่างยาวนานทั้งกับยูเวนตุสและทีมชาติโดยเฉพาะในทีมชาติฝรั่งเศสทั้งคู่คือ 2 จิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ประกอบกันจนทำให้ทัพตราไก่นั้นคว้าแชมป์โลกในปี 1998 มาครองได้สำเร็จในสมัยที่เป็นนักเตะเดชองเองก็สามารถพาทีมคว้าแชมป์มาได้มากมายทั้งกับมาร์เซยยูเวนตุสและเชลซีเขาคือกองกลางตัวรับที่มีชื่อเสียงมาตลอดในด้านความเป็นผู้นำและมีการอ่านเกมที่ยอดเยี่ยมซึ่งเขาก็นำมาปรับใช้กับการเป็นกุนซือได้อย่างยอดเยี่ยมและแน่นอนว่าดิดิเย่ร์ เดชองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สามารถคว้าแชมป์โลกได้ทั้งในฐานะนักเตะและกุนซือเคียงข้างกับเบคเคนบาวเออร์ คนที่ 5 มาริโอ ซากัลโลและนี่คืออีกหนึ่งกุนซือที่สามารถคว้าแชมป์โลกมาได้ในฐานะนักเตะและตอนเป็นกุนซือที่สำคัญก็คือคนแรกในโลกที่สามารถทำสิ่งนี้ได้ด้วยนะครับและเป็นคนเดียวใน 3 รายชื่อนี้ที่สามารถคว้าแชมป์โลกในฐานะนักเตะได้ถึง 2 สมัยทั้งในปี 1958 และปี 1962 กับบราซิลก่อนจะพาแซมบ้าไปคว้าดาวดวงที่ 3 ในปี 1970 และอีกครั้งในปี 1994 ในฐานะผู้ช่วยผู้จัดการทีมทีมชาติบราซิลซึ่งนอกจากแชมป์โลกกับบราซิลแล้วซากัลโลยังพาบราซิลคว้าแชมป์โกปาอเมริกาอีก 2 สมัยและคอนเฟเดเรชั่นคัพอีก 2 สมัยปัจจุบันซากัลโลเสียชีวิตไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2013 ด้วยอายุ 92 ปี คนที่ 6 เป๊ป กวาร์ดิโอล่าเมื่อพูดถึงยอดนักเตะที่เป็นยอดกุนซือแน่นอนว่าถ้าไม่มีชื่อของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าถือว่าผิดสำหรับแฟนบอลหลายคนในปัจจุบันเขาคือหนึ่งในยอดกุนซือแห่งยุคเขาคือหนึ่งในผู้จัดการทีมไม่กี่คนที่สามารถคว้าทริปเปิลแชมป์ได้กับ2สโมสรและเมื่อพูดถึงเขาในสมัยเป็นนักเตะแน่นอนว่าเขาเองก็เป็นกัปตันทีมบาร์เซโลนาในช่วงปี 1990 ในยุคดรีมทีมของโยฮัน ครัฟฟ์เขาคว้าแชมป์มามากมายกับบาร์เซโลนาแต่ที่สำคัญกว่าคือเป๊ปคว้าวิชาติกิตาก้าของครัฟฟ์ติดมือมาด้วยและนำมาปรับใช้ในการคุมทีมของตัวเองจนพาทั้งบาร์เซโลนาและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองโลกฟุตบอลในยุคของตัวเองได้สำเร็จ คนที่ 7 โยฮัน ครัฟฟ์ เมื่อพูดถึงลูกศิษย์ไปแล้วเราจะไม่พูดถึงโคตรปรมาจารย์แห่งวงการฟุตบอลอย่างโยฮัน ครัฟฟ์ไปได้อย่างไรในสมัยนักเตะเขาคือยอดแข้งที่ถูกขนานนามว่านักเตะเทวดาผู้ที่คว้าแชมป์มากมายในระดับสโมสรแต่สำหรับโยฮัน ครัฟฟ์ในฐานะโค้ชเขาสุดยอดกว่านั้นเขาคือผู้ที่เข้าใจวิถีฟุตบอลอย่างถ่องแท้และลึกซึ้งอย่างถึงที่สุดเขาเคยสัมผัสกับระบบการเล่นระดับตำนานอย่างโททัลฟุตบอลของไรนุส มิเชลในสมัยเป็นนักเตะและนำมาปรับประยุกต์ใช้เป็นติกิตาก้ากับบาร์เซโลนาซึ่งเป็นดั่งรากฐานความสำเร็จของยอดทีมแห่งแคว้นคาตาลันมาจนถึงปัจจุบันนี้ คนที่ 8 ดิเอโก้ ซิเมโอเน่กลายเป็นภาพจำสำหรับตราหมีไปเสียแล้วนะครับสำหรับการมีดิเอโก้ ซิเมโอเน่ที่ข้างสนามเพราะเขาคือกุนซือที่ทำทีมมาอย่างยาวนานตั้งแต่ปี 2011 ซิเมโอเน่ทำให้แอตเลติโกมาดริดกลายเป็นตัวแสบสำหรับ 2 ยักษ์ใหญ่แห่งลาลิก้าได้สำเร็จและพาทีมแย่งแชมป์มาได้อยู่เรื่อยๆเขาเคยพาตราหมีคว้าแชมป์ลาลิก้า 2 สมัยในปี 2014 และปี 2021 รวมถึงยูโรปาลีกและยูฟ่าซุปเปอร์คัพอีกอย่างละ 2 ครั้งพ่วงด้วยบอลถ้วยในประเทศอีกหลายหนแน่นอนว่าเขาคือสุดยอดกุนซือระดับท็อปของโลกณปัจจุบันในสมัยนักเตะซิเมโอเน่เองก็เป็นมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งดุดันไม่แพ้ลูกทีมตราหมีของเขาเลยแม้แต่น้อยเขาสุดยอดทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติโดยเฉพาะกับทัพฟ้าขาวที่เจ้าตัวสามารถพาทีมไปเล่นฟุตบอลโลกได้ถึง 3 หนและแม้จะไม่มีตำแหน่งแชมป์โลกเลยสักครั้งแต่ถ้าเป็นถ้วยอื่นซิเมโอเน่พาอาร์เจนตินากวาดมาหมดแล้ว คนที่ 9 อันโตนิโอ คอนเต้สำหรับแฟนบอลในยุคปัจจุบันเราคงรู้วีรกรรมของยอดโค้ชชาวอิตาเลียนอย่างอันโตนิโอ คอนเต้เป็นอย่างดีทั้งการพายูเวนตุสคว้าแชมป์เซเรียอา 4 สมัยและการพาเชลซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอีก 1 สมัยรวมถึงบอลถ้วยอีกหลายรายการเขาคือหนึ่งในโค้ชชั้นยอดของยุคปัจจุบันส่วนในสมัยที่ยังคงค้าแข้งอยู่นั้นคอนเต้เองก็เป็นมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งและเต็มไปด้วยเทคนิคเขาคือตำนานแข้งของยูเว่และร่วมคว้าแชมป์กับทีมมากมายทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกในปี 1996 ยูฟ่าคัพในปี 1993 สคูเดโตอีก 5 สมัยและบอลถ้วยต่างๆอีกมากมายก็คือนักเตะและกุนซือที่ประสบความสำเร็จอย่างแท้จริงแม้ว่าปัจจุบันจะยังว่างงานอยู่ก็เถอะ คนที่ 10 โรแบร์โต มันชินีไม่บ่อยนักที่เราจะได้เห็นกุนซือที่โดดเด่นที่เคยเป็นกองหน้ามาก่อน แต่สำหรับมันชินี่นั้นเขาทำมันได้สำเร็จ ในสมัยที่ยังค้าแข้งมันชินี่มีผลงานการลงสนามให้กับซามโดเรียในยุครุ่งเรืองมากกว่า 567 เกม พร้อมคว้าแชมป์มากมายที่อิตาลี หลังจาก retire ในปี 2001 มันชินี่ก็ผันตัวเองเอาดีด้านโค้ชฟุตบอลแทน เขาเริ่มต้นจากการคุมทีมในอิตาลีและสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยม ด้วยผลงานชิ้นโบแดงในการพางูใหญ่คว้าแชมป์เซเรียอา3สมัยติดในปี 2005 ถึง 2008 ก่อนจะกลายมาเป็นกุนซือระดับตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้ผู้พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกหนแรกของสโมสรนับตั้งแต่ปี 1968 ได้สำเร็จ และอีกครั้งกับทีมชาติอิตาลีในยูโร 2020 ที่มันชินี่พาอิตาลีม้ามืดนอกสายตาคว่ำอังกฤษคว้าแชมป์ยุโรปไปครองได้สำเร็จ ตอนนี้มันชินี่ยังคงอยู่ในเส้นทางกุนซือ โดยเขาคือกุนซือทีมชาติซาอุดิอาระเบียคนปัจจุบันนั่นเอง คนที่ 11 ซาบี อลอนโซแม้เวลานี้มันอาจจะเร็วเกินไปสักหน่อยที่จะบอกว่าซาบี อลอนโซคือสุดยอดโค้ชเพราะผลงานของเขามันยังไม่ได้ถูกพิสูจน์ออกมาให้เห็นเป็นถ้วยรางวัลแต่เชื่อเถอะว่าในอนาคตอันใกล้นี้เราน่าจะได้เห็นอลอนโซประสบความสำเร็จได้อย่างไม่ยากเย็นเขาสามารถพาทีมที่กำลังกระท่อนกระแท่นเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้อย่างเลเวอร์คูเซ่นกลับมาพังงาดได้อีกครั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งในซีซั่นนี้ที่ห้างขายยายังไม่แพ้ใครเลยในบุนเดสลีกาจนถึงตอนนี้และครองตำแหน่งจ่าฝูงอย่างเหนียวแน่นสำหรับตอนเป็นนักเตะนั้นเราไม่ต้องพูดเยอะก็ได้นะครับเพราะเขาคือกองกลางตัวหลักทั้งกับสโมสรและทีมชาติมาตลอดทั้งอาชีพโดยเฉพาะการพากระทิงดุคว้าแชมป์ระดับเมเจอร์ 3 ถ้วยติดต่อกันทั้งในยูโร 2008 ยูโร 2012 และฟุตบอลโลกปี 2010 และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax